วันนี้ที่ vlog พี พี จะกลับมาทำอะไรเรากันได้ป่ะจาก title ที่เห็นเมื่อกี้ใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาเล่นกลไพ่หึคนละกลกลกล ก็มีกลไพ่แบบดั้งเดิมเก่าๆมานำเสนอแต่ว่ากลไพ่นี้มีวิธีเฉลยตอนท้ายแบบคณิตศาสตร์ด้วยแต่เนื่องจากไพ่นี้น่าเบื่อไปเราจะเปลี่ยนไพ่ใหม่มาใช้กัน แทนอันนี้เป็นไพ่ขนมปังได้รับความอุปถัมภ์จากจี๊บเพื่อนที่ส่งมาตอนไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นครับก็เป็นขนมปัง ขนมปังด้านหนึ่งก็เป็นขนมปัง เปล่าๆอย่างนี้อีกด้านหนึ่งก็เป็นหน้าขนมปังแล้วก็มีเมนูขนมปังทำให้ด้วยแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเราจะเอาไพ่ขนมปังนี้มาเล่นกันว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับกลนี้มีไพ่ยี่สิบใบต้องยี่สิบเจ็ดใบเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งสามใบแล้วก็ หยิบไพ่มาได้ยี่สิบเจ็ดใบสำหรับอันนี้ก็ใช้ไพ่ขนมปังแล้วกัน ว่าแล้วก็สับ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 ให้หมดจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมหรือคนที่คุณอยากเล่นด้วยเนี่ยเปิดไป เลือกดูว่าอยากกินขนมปังเอ้ยอยากได้ไพ่อันไหน ก็มีไพ่นี้ เห็นแล้วเริ่มน้ำลายสอหรือเปล่า จริงๆก็ ไม่น่าจะทำตอนนี้นะ มันไพ่ทำอาหารดึกๆอย่างเงี้ย โอเคว่าแล้วสมมติก็ ก็เลือกไปอันหนึ่งแล้วกันสมมติว่าเลือกอัน เลือกสุ่มให้แล้วกัน จะให้ยื่นมือมาจิ้มที่จอก็กระไรอยู่สมมติว่าสุ่มไปเป็นอันนี้ อันนี้นะคนทำไม่เห็นนะโอเคนะจึ๊บจึ๊บ โอเคจำไว้เรียบร้อยใครจำไม่ได้ก็ screen cap หรือจะไปถามเพื่อนข้างๆที่อยู่อยู่กันได้กันได้ โอเคจากนั้นก็ไพ่แจกไพ่เป็นสามกอง ก็มีทั้งหมดยี่สิบกองก็ใช้สามกองกองละเก้าใบพอดี ทุกกองมีไพ่เท่ากัน จากนั้นเสร็จปุ๊บก็หยิบไพ่แต่ละกองขึ้นมาถามคนที่เลือกไพ่เมื่อกี้ว่า ไพ่เนี่ยมันอยู่ในกองที่เราเลือกไว้หรือเปล่า กองนี้มีไหมไม่รู้อย่าเพิ่งตอบโอเคดูให้หมดก่อน กองที่สองมีไหม ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีน้ำลายสอขึ้นมามีเสียงท้องร้องจากคนทางบ้านมา กองนี้มีไหม โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วกองไหนครับกองนี้นี้นี้ฮะอะไรนะไม่ได้ยิน อ๋ออ๋อกองนี้เหรอโอเค พอเขาบอกว่ากองไหนก็ จับไปอย่างนี้จากนั้นเราก็แจกต่อไป เหมือนเดิมครับสามกองกองละเก้าใช้ pattern นี้แล้วก็ถามรอบที่สอง ไพ่ที่ท่านเลือกไว้อยู่ในกองนี้หรือเปล่า กองนี้ หรือไม่ หรือว่าจะใช่กองนี้ โอเคเลือกเรียบร้อยกอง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 นี้นี่เนาะ โอเคกองนี้ มาแล้วก็ถามอีกรอบนึง เฮ้ยเราไม่ได้ละช่างมันเอ้ยถามอีกรอบหนึ่งกล้องไหนครับ ปั๊บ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 มั่นใจว่าตอนนี้คงจะจำไพ่กันได้แล้วว่าหน้าขนมปังที่เลือกไว้มันคือหน้าอะไร ปั๊บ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 โอเคคำตอบคือกล้องไหนครับกล้อง นี้เนาะเนาะ โอเคทีนี้เราก็ทำรอบสุดท้ายแต่ว่ารอบนี้จะทำ คำตอบคือไพ่ใบนี้ใช่ไหมครับ อ่าถูกต้อง ว่าแต่คำถามว่าอันนี้รู้ได้ไงว่าไพ่ใบไหนเป็นไพ่ที่เลือกไว้ เรามาเฉลยกันเลย ทีนี้เราก็มาดูกันว่าใช้วิธีอะไรในการเดาไพ่ที่เลือกไว้ตั้งแต่แรกก็ขอเป็นไพ่ใบเดิมแล้วกันไพ่นี้แจ็คโพธิ์ดำหน้าขนมปังหน้ากุ้งทอดซึ่งกินไม่ได้ เสียใจ เอาละเราก็แจกไพ่งานนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการดู โอเคเราก็แจกเหมือนเดิมครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ปันปะดับปับปับปะเยเย เห็นไหมเอ่ยว่าไพ่อยู่ตรงไหนไพ่อยู่ตรงนี้แจ็คโพธิ์ดำ เพราะฉะนั้นเราก็เอาไพ่ที่ไม่ใช่คว่ำไว้คว่ำไว้ ทีนี้เรารู้ว่าไพ่ที่ใช่อยู่ตรงนี้ครับเราไพ่ที่ใช่เนี่ยทั้งกองไว้ตรงกลาง ปิดไปอีกรอบหนึ่งประกบเป็นแซนด์วิชนั้นก็ทำรอบที่สองครับ ปั๊บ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  อาจจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างว่า ทำอะไรอยู่ อ่าก็ทีนี้ไพ่ที่ใช่มันจะอยู่เก้าใบนี้ชัวร์ๆเพราะมันหงายอยู่ก็ถามอีกรอบนึงว่าไพ่ที่ใช่มันอยู่กองไหน กองกลางเหมือนเดิมแล้วก็ปิดไพ่ที่ไม่ใช่ไปนะครับ ปั๊บแล้วก็ทำรอบที่สาม รอบที่สามนี่คือรวมรอบแรกที่ยังไม่ได้ถาม ไพ่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็ไม่สนใจแล้วก็แจกกันของเราไปปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  อ่าไพ่ใช่อยู่ไหนก็ชัดๆว่าอันนี้ <coughs> แล้วก็ปิดไปสองอัน เห็นไหมว่าเราจำกัดไพ่จากตอนแรกคือเป็นเก้าใบกลางจากนั้นก็เป็นสามใบกลางพอทำอีกรอบมันก็จะเหลือใบกลางใบหนึ่ง ทีนี้ต้องเปิดใบท้ายทำไงแล้วก็นับไพ่ครับ ถ้าเหมือนเดิมเขาไว้ตรงกลางทีนี้ไพ่กองหนึ่งมีเก้าใบ ส่วนไพ่ตรงนี้มีเก้าใบตรงกลางก็คือใบที่ห้าเพราะฉะนั้นเราก็นับไปเอาออกไปทั้งหมดสิบสามใบเป็นไพ่ที่สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามและที่สิบสี่ก็เป็นไพ่ใบที่เลือกไปนั่นเอง ทีนี้ดูจากภาพเราก็คงจะเห็นว่าเราทำไพ่ให้มันเหลือสามแถวกลางเหลือหนึ่งแถวกลางก็เหลือหนึ่งใบกลางถามว่านี่ทำยังไงใช้หลักอะไรจริงๆแล้วหลักที่มันซ่อนอยู่คือหลักเลขฐานสามไพ่มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดใบแล้วก็เหมือนกับว่าเราระบุเลขไว้เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองไปเรื่อยถึง สอง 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 ก็สองสองในฐานสามก็คือยี่สิบหกนั่นเอง จากนั้นเราก็ไพ่มาเรียงประมาณว่ามีไพ่ใบนี้ครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ปึ้ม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 ที่ไพ่อันนี้ก็จะเป็นไพ่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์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 หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งศูนย์ไปเรื่อยไพ่นี้จะมี สมบัติที่ว่าเลขลงตัวจะเป็นเลข ศูนย์เสมอในฐานสามไพ่ตรงนี้จะเป็นไพ่ที่ลงตัวด้วยเลขหนึ่งเสมอในฐานสามอันนี้ก็ลงตัวด้วยเลขฐานสองในฐานสามเสมอ เอาล่ะทีนี้แล้วก็เอาไพ่ที่ต้องการไว้ตรงกลาง แล้วก็ใช้หลักการเดิมในการ ถามจำแนกว่า ทีนี้จะถามเป็นเป็นเลขก็เลขตัวที่สอง เป็นเลขอะไรในฐานสาม ไพ่ที่ต้องการก็จะอยู่เป็น ไพ่เก้าใบกลางถูกไหมครับ จออะไรก็ลืมหงายนะ ครับ โอ้บังเอิญจังเลยแม่ นี่ไพ่เก้าใบมีสมบัติว่าเป็นเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ในฐานสามการทำอีกรอบหนึ่งจะเป็นการถามว่าไพ่เป็นเลขตรงกลางเป็นเลขอะไรในฐานสามอันนี้ก็เหมือนครับศูนย์หนึ่งสองอันนี้จะแทนเป็นเลขศูนย์ศูนย์ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งสองก็ว่าไป อันนี้คือศูนย์หนึ่งอันนี้คือศูนย์สอง ในฐานสามก็ถามอีกรอบหนึ่งเหมือนกันทีนี้การถามรอบที่สามคือถาม ทำนองว่าเลขตัวหน้าสุดเป็นเลขอะไรในฐานสาม ก็พอเราได้เลขสามตัวในฐานสามเราก็บอกได้ว่าเลขนั้นคือเลขอะไรเมื่อเราแปลงกลับไปเป็นฐานสิบ ก็จริงๆก็เหมือนกับเป็นแค่การระบุเลขฐานสามแบบหนึ่งแต่ว่าทำให้มันเป็น ดูมีลูกเล่นดูแฟนซีขึ้นโดยการใช้ไพ่สำหรับหนึ่ง ซึ่งเลขนี้ก็จะทำได้กับฐานอื่นๆยังไงก็ได้เช่นฐานหนึ่ง แหมง่ายอย่างเลยนะฐานหนึ่ง ฐานหนึ่งก็จะเป็นสองใบนะว่าจะเอากองไหนส่วนฐานสองก็ จะต้องใช้ไพ่ทั้งหมด สี่แปดใบ เอ้ยไม่ใช่สี่ใบก็หลักการเดียวกัน ก็เหมือนกับว่าเราเปิดแล้วถามว่าอยู่กองไหนแล้วก็ทำอีกรอบหนึ่ง ก็ถามอยู่กองไหนเราก็จะรู้ว่าไพ่อยู่กองไหน พอไปเลขฐานสามก็เลยทำให้ดูเหมือนกับว่าเรามีหลักการซับซ้อนขึ้นซึ่งพอดูจากฐานสองจริงแล้วมันก็ไม่มีอะไร หรือถ้าเกิดอยากจะทำให้มัน advance ขึ้นมากๆก็ทำฐานสี่ก็ได้ฐานสี่คือเราต้องทำไพ่สี่กองแต่ละกองมีทั้งหมด สิบหกใบแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทั้งหมด สี่รอบเหมือนกับเราถามเลขว่า เป็นเลขฐานสี่แต่ละตำแหน่งมันคือเลขอะไรบ้างเราก็จะตอบออกมาได้ว่าไพ่ที่เราเลือกเป็นไพ่อะไร ทริคไพ่ที่นำมาเสนอไปเมื่อกี้เอาไปเล่นกับได้ทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดสำหรับคนที่ไม่สันทัดคณิตศาสตร์ก็อาจจะงงๆหน่อยว่าเราตอบคำถามเขาได้ไงในสามครั้ง เอาล่ะก่อนจะจากกันก็นำเสนอทริคไพ่อีกอันนึงซึ่งสามารถเอาไปเล่นกับใครก็ได้เหมือนกันจริงๆแล้วมันเป็นคำถามเชิงคำถามชาวมากกว่าแต่ว่าเอาไพ่มาให้เล่นจริงๆก็จะเห็นภาพก็มีไพ่ยี่สิบหกใบเอ้ยให้สองใบหนึ่งสำรับก็อันนี้ก็ขอใช้ไพ่โป๊กเกอร์ธรรมดาแล้วกันไพ่ขนมปังจะดูยากก็จะมีหน้าสีขาวๆกับหลังสีน้ำเงินใช่ไหมครับเราก็หยิบไพ่มาครึ่งกองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดสิบแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก เหนื่อย ก็หงายทำอย่างนี้หงายครึ่งคว่ำครึ่งจากนั้นก็เอาไพ่มาปิดผ้ามาปิดตา ใหญ่ไป ไม่อยู่ โอเคหมดมุกอะก็เอาถือว่าใส่แว่นดำไม่เห็นแล้วกัน ก็มีไพ่เท่านี้หนึ่งกองหงายยี่หกว่างยี่หกก็สับมั่วๆคนสับก็ไม่เห็นนะหลับตาอยู่จริงๆจะให้เพื่อนสับให้ก็ได้แล้วก็คนที่จะเล่นเนี่ยเข้าไปปิดตาไปนอนไปเล่นเน็ตไปแชทไกด์ไลน์อะไรก็ว่าไป สับเสร็จปุ๊บก็เอาไพ่กองนั้นมาให้เพื่อนที่โดนปิดตาอยู่ก็คือไม่เห็นไพ่นะไม่ใช่มาแอบดูเหมือนพวก อะไรสักอย่างใช้สมองส่วนกลางสมองส่วนกลางอะไรก็ว่าไป จริงๆข่าวเก่าแล้วไม่รู้ถึงไหนแล้ว เอาล่ะแล้วก็มีไพ่ที่หงายไปคว่ำที่ไป ทีนี้เราจะบอกว่าคนปิดตาเนี่ยไม่เห็นไพ่นะหยิบไพ่มามั่วสามารถบอกได้ว่า ไม่ใช่สิสามารถทำให้ไพ่แบ่งเป็นสองกองโดยที่ไพ่หงายสองกองเท่ากันเออทำยังไง ว่าแล้วก็ ใส่ให้ดูโอเคไม่เห็นนะหลับตาหลับตาหลับตาทับทับทับ ว้าว โอเค ปั๊บเสร็จ เฮ้ยเปิดตาเดี๋ยวนับไพ่ไม่ได้มาแล้วก็ดูไพ่กัน ไพ่กองนี้มีหงายทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดใบไพ่กองนี้แหละมีหงายเท่าไหร่เอ่ย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดใบเท่ากัน ว้าว ว้าวเอ๊ะเมื่อกี้หงายยี่สิบหกมันกันกลางยี่สิบเอ็ดเออช่างเถอะแต่ว่าก็ทำให้มันหงายเท่ากันตามที่ บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วกันว่าแล้วมันคิดยังไงทำได้ไงก็ไปเก็บไปคิดแล้วกันอาทิตย์หน้าค่อยจะมาเฉลย <laughs>